อาหารพี่น้องแกงหน่อไม้อย่างเดียวพี่น้องมื้อนี้
มามา
สบายโอ้
ทั้งหัวชิดปลาย
แปดสิบโตออกมานี่นะออกเบิดระเบิดแล้วเบิ่งโทรตามก่อน
มามามากินข้าวพอดีเลยกินกันหน่อยไหมไหม
แกงหน่อไม้อันนะ
ที่ผ่าน
บ่ห้องบ่บ่
ไอ้กี้เราจะเอาแบบเจ้าเหรอเขาบอก
เฮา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 เราว่ามันหอมโพดเจ้าว่าบ่หอมบ่
เบิดระเบิด
ตีนนี่มันหมุนเบิดแหละซอดเลยนี่
ยานี่นะ
ยาอย่าง
ยาหัวท่าเจ้าหัวท่านี่เจาะ
ปันได้บ่สามสิบโตบืนน่ะ
ผู้ที่ร้อนน้ำเสื่อมบ่ ผู้ที่ร้อนน้ำเสื่อมบ่
บ่นะ
ฮะ
พี่กี้เขาความจะผูกนี่มันเป็นแต่สิ่งอย่างนี้โอ้คัดบุคัดเจ็บบุเจ็บ
เดี๋ยวขั้นดอก
งานมีสิบ่ได้
ปันได้กำลังสิปลายก็เอาเนาะ มันบ่จะผ่านนี่แล้วเอามาดูแล้วไปเนี่ย มันยังจะว่ากันบืนเนาะ
ถูกเฮาก็ได้ออกมานะเอาเอาเอามาเลย
ออกแต่แม่มันไปเดือนหนึ่งแล้ว
โอ้ ก็เดี๋ยวว่าเฮาก็ออกแต่ปลุดออกมาถูกเฮาก็
กินนมแม่มันจะเอาออกแต่แม่
อืม
แต่จะเอาออกมาทุน เขาก็ขายเลย
แล้วหมูก้อนเอา
มันราคามันเอาตามราคาไปนั่น
เดี๋ยวพวกกิ้วลงพวกกิ้วก่อน ลงไปบนทางบนทาง
เบิ่งเบิ่งหมูแม่ตั้งพร้อมนะ
ใครไปเบิ่งก็คือตอนไหนเอามาโลดแม่นบ่
บ่แล้วก็จองไปแล้วเนาะ
ตาม
อืม
ถ้ามันพร้อมเขาให้เอามาถ้าบ่พร้อมเขาให้เอามา
อืม
นี่ยังบ่แลมาเห็นยังดำบ่ขีดน้ำบ่เลย
จักบ่เสร็จด้วยแหละ
มันต้อง
เออ
เขาว่ามันจอง
หน่อไม้บงหวาน
ไม่ใช้หมู
บ่บ่ได้เดี๋ยวมันไปปักมันน้อยจองไว้กันมา
หมูไม่บ้าน
ก็เถื่อปัก
โอ้ย
มันพอดีเอาออกแม่
หมูหวาน
เขาพอเขาขายโลไปเขาขายเขามา
มาได้เอา
หมูหวาน
เวลาไป
เขาไม่ว่าขนาดนั้น
มันจะได้แหละยังกันเลย เขา
แม่ไปหาที่หมูเลย
ว้าย
เถอะเว้ย
เราจะหาเลาะเบิ่งก้อนเพิ่นจะราคาตรงลด
อยากเบิ่งราคามันอยากเลาะเบิ่งเฮานั่นเฮาจองไว้กันบ่นะกะ เป็นบ่ได้ก็
ขึ้นเลยฟังเลย
ถ้าพักเขาว่าอาทิตย์หนึงคือสิได้ อาทิตย์หนึงเฮาก็สิเอามาสิบ่ได้บ่ อาจจะบ่ว่าพักเอานะ มามาเข้าเข้า
คันเฮาเฮานี่เฮาบ่อยากให้จองพูดเฮานี่ ไปบ่มาโกยไปจองหมูเขาอยากกิน ว่าถือมันเจ็บท้องมันบ่สมบูรณ์ด้วยบาทนี่จะเอาได้บาทนี่
เอากระเป๋า
หมอจะสิได้
บ่ได้เด้บ่เอาบ่
เงินบ่ป้าแล้ว
โอ้ย
พันสองพันแล้วป้าไปเขา
ข้ามัดจำแต่ว่า
เอาเขาให้มันจับแล้วก็จองเลย ไม่ใช่จองป่า
อืม
คันพ่อเลยลงไปเอาตัวพ่อคนว่ามันคือความใหญ่เขามันก็
ผมก็ว่าเขาเราเบิ่งเอามาเลยมันแล้ว
อืมมันพอเอามาแล้วก็เอามา
เอาจากที่ใจ มือไปแล้วซ่อนจักไปกับกับกูไป
อืม
นั่นแหละเออ
เออ
พาไปหลอกเบิ้ง
ตั้งตลอดอย่างเดียว
อืม
เอ้าเขาไม่ไปหาหรอก ไม่ใช่แต่พามเดียวด้วย
ไป
ไม่ใช่พามหมู
อืม
เอาเถาไปหล่อแน่
รอแต่ตะแขกคุณมา
ไปเขาขอเบอร์เบอร์ไว้ท่านวันตามนั้นเข้ามาโอเค
เออ
เบอร์ผู้ชายก็ขอไว้กับว่าเบอร์เบอร์หมูฟาร์มหมู
ฟาร์มเขาคุณดูคุณดูได้หมูเขาบ่คือหมูแถวได้ฟาร์มเขาน่ะ
ผู้ชายโทรมาก็บอกว่าฟาร์มหมูโทรมา ผู้ชายเดี๋ยวหมู
แม่นเลย
จะมาไปหลอกเบิ้งไงบอกมันไม่แบบว่านั่นเขาไปหลอกเบิ้ง
เอาไปเลยกับเทียบเทียบไปมาจับหมูได้เด้อเหรอ
เบิ่งน่ะเบิ่งยากได้อีกอีกตามฟาร์มได้
มันพาเขาไว้เขาเลยเนี่ย
เขาบ่ให้เขาทางฟาร์มคือฟาร์มที่เขาบ่ให้เขานี่ ฟาร์มตัวของตัวนี่
เขาให้เขา
จะให้ล่อหมูแล้วเมา
บาง
บางไปแล้ว
บางฟ้ามันกันฟ้าใหญ่เขาอดีหันที่เขานี่ต้องได้ใส่สุดอันนั้นเด้ตัวเขาให้
น้องเขียนทางถามว่านี่บ่มีหมูน้อย
เขาไปให้ในโชคเขาเอาไป
บ่ถามแล้วว่านี่ไปว่า ไปว่านี่บ่เฮ้ยทำทำหมูวันบ่ นี่ครับหากระซ้ำแม่นี่ว่า
เอาไปซ้ำเองมา ไม่เอา
นั่งเสื้อทำเองอยู่แล้ว คนบ่ได้ทำเนาะ
อันนี้เฮากับพอพันยังว่าหน่อยบักแหล่น่ะเผาอยู่น่ะ
จับที่ต่อเด้อ
โอ้ย มือเลย
มันแข็งคุณได้เถอะ
บ่นี่ก็เฮียยามัน
บางฮาละเอาบ่ได้ของหมูเนาะ
โอ้โต ตายโลดบาดดิสิชวนกันไปหลากหมูน้อยใช่มันจะโหดแท้
เจ้าจังไรขายเจ้าไปเอามาให้
อุ้มอุ้มแล่นอุ้มแล่นมาเนาะ
สิบ่ได้บ่ได้แม่นบ่ได้
อุ้มสองตัวแล่นจังซี่โด
มีปาก
แต่เมื่อนั้นบ่ได้เอาไป
เอาแต่โตนี่แหละ
เอาให้เลยบันทีให้ให้เอาเมื่อ
เมื่อละโตบ่พอเลิน
บ่แล้วออกมาก็เอาออกไปก็มาใหม่
เออเอาสีซะเสร็จกับให้เลยพาไปซะ
บ่ได้แล้ว น้องจักปั๊มหมู
บ่ใจไปที่ไหนหมูมาใจซะ
บ่พื้นหว่า
แล้วก็ใจไปหลอกก่อนเราพาหมูเห็นพาหมูเมาเลยไปล้างใหม่ ก็กันป้าใส่กระสอบมามือละโตสองโต
โอ้ยเอาเป็นทิศไปแล้วมือ
มันบ่ฮ้องว่าพญาเลิศอีกอากอีกอากมา
จะบ่ได้เบิ่งว่าต้องก็เบิ่งหั่นบัดเขาจับได้จะบ่อายบ่เขาเก็บ
เอาออกมานอกมีได้บ่ยัง
บัดมึงเก็บกันกระเบื้องสองแก๊สบ่ว่า มึงสิว่ายังมีแม่นี่กูอายเขาบ่สิว่าอีก
โอ้ย ก็บ่มันจับก็แล่นแล้วเฮ้ย
<laughs> อ้าวที่จะนะประหยัดงบปะนะแม่พญาเลินจ้ะนะสิก็นอนหลักหายหลักได้ปะนะ <laughs> เอากระจายใจอยู่ต้นละห้าร้อยบาทก็สิหลัก
ก็หมูพวกโก้เราแรกก่อนลูก
สิไปเจียน
นี่เราพญาโก้เขาจะไปหลักหมูเจ้าก่อน
แค่แก้มทางนี่ใกล้ๆไอ้โน่
บ่หมูพันมันบ่มันบ่ได้แห่เลย
บ่เห็นแต่ว่ามันสิห้องแฮะไอ้ที่เขาจับมันกี้กี้แบบที่เจ้า
บ่แห่
โอ้ยก็จับปาก บีบปากมันไว้
มันก็โอ้โหแล้วหมูเป็นสิบน้องเลย
อยากเขาประกาศอยู่เด้อโอ้ยมาเอาเด้อเดี๋ยวไม่ได้แล้ว
ไก่เขาไก่เขาได้หมู
เอาเงินมาไถ่เอาเด้อ เสียขาหมูขาคนเขามาลักหมูจ้ะบ้านกูได้บ่ใช่เลย ประตูดีๆอีกได้
ถ้ามันเป็นหนามากครับ
โลดจะสิปินดากกับผู้ก็แล้วแต่สิปินดากมันขึ้นหลังคาผู้ก็ปินไปโลดจะปินไปทางไหนก็ดี แนวใดจะผู้ไปเบิ่งอือเอาโลด
เอาแบบมันเข้ากำแพง
เออเอาโลดเอาโลดจะว่าเจ้าสิปินก้นมันขึ้นหลังคาหรือสิปินมันลงดินก็ปินไปโลด ก็สิท้าเบิ่งเจ้าเห็ด
มันล่างยากกับมือและกวาดอารมณ์
อืมนั่นแหละ
เมา
เหมือนว่าเหมือนว่าจับดังกับมันที่ขี่รถ
ก็นั่นแหละยังว่ามันเป็นคนล่างขี่มันเห็นได้ก็เฮ็ดยังว่ามันสิปินดากหมูคือเทิงหลังคาก็เรียกแต่มัน มันสิปินดากเพราะฉะนั้นก็ให้มันปินไปโลดอืม
มันสิยื้ออยู่คือควายเถิงจริงๆอยู่หลังขี่หมู
มันสิหล่อชวนขี่เบิดมือกันมันเห็ดแล้วนะเอา
มันช่วยอยู่แล้วกี่
เออเอาแบบได้ที่คะแนน ให้หมูปลอดภัยหมูน่ะก็พอ ก็ได้เอาไปนะ มันจะเห็นได้ก็เรื่องของมันโลดนะ
เห็นไอ้น้องก็จะเอารถเข็นกันเนี่ยแบบมีอันนั้นดิ ตัวที่มันจะในรถเข็น
แล้วเขาจะเอากันประเทศตากเมียนวันนี้ เอาขี่มันไว้ใส่หันใส่หนีขายก็เป็นได้ราคาอีกขี่หมูนั่น คันดุนั่น มัน
เก็บออกอยู่แล้ว
เออ
เขาจะไปเห็ดทั้งก้นทางนั้นเก็บบ่ได้ได้บ่ มันจะล่างลงอย่างเดียว
ได้คือกัน
บ่แล้วมันเข้าไปได้ไร
ที่เขาไปใช่เฮาเฮาขุดอันนั้นแต่ว่าห้องแต่ว่าเฮาว่าไง
คือห้องอยู่ครับล่างบ่ได้ มันต้องไปล่างอย่างเดียวเฮาอันนี้เฮาย่อได้ช้อนเอา
เออหมออาศัยหมอสิขายขี่มานำเออ
บ่ได้ขายดอกมันครับ
เรื่องนี้
ถ้าดูเนี่ยตีนแหงเลย
ที่สอบสิบพันเนี่ยก็บ่แห้งเด้
หึ
ในพันในส่วนขี่อยู่แล้ว
ไปตากเอาเองอีกนะฮะมาก็มาตากยา
เอาของมันมันมันอวยบ่ได้เนาะมันได้ขี่แต่ทั้งก้นมันอย่างเดียวเด้มันขี่เปะเปะลงมาก็ได้ส่วน
บ่เป็นเด้ ซั่นก็บ่มีแนวใส่
ของเขาก็คือกัน
กันบ่เอา
ได้ส่วนขี่เบิด
หมูอะไรล่าง
หมูหน่อยนี่ล่างหมูใหญ่น่ะส่วนขี่เบิดแล้วก็ไปตากวะ
เหม็นไปตาเบื่อดิเด้นะ
ก็ว่าแล้วมันจะเห็นแล้วเห็นแล้ว
อิ่มถอนใจโพดโพลาย
อ้าวก็กิน มันอิ่มไม่ได้
คันโตนะฮันบ่แห้งเปื่อย
กระโต้สำคุ้ยธนูแหละ
โอ้ก็กินเลย
ถ้าอันนี้
มานั่งกินพึ่งกินพิ้งอยู่
ไปเด้อ
มันยาก
มันยากนะมันบ่เข่งนะใช่นะโอ้ยทั้งเข่งทั้งปวด
กูและกัดกูนี่นะ
เอ้า
โอ้ยเนี่ยมันกระเทยออกเบิด
เฮ้ยก็คือเก่าเลยกระทั่งเดี๋ยวได้เฮ็ดสิเพิ่นจะเฮ็ดได้จะกี่ก็ได้จะก็สินำแล้ววะ
ไม่ใช่ค่ะว่าหมูลงบ่มันก็ยังโตสองพันสองคือเก่าอยู่
เอาเขากัดตีนฮะเอาท่าที่พื้นตีน
ไปหล่อถามเบิ่งมืออื่นบ่ล่ะพาไปน่ะ
เขาเองมัน
เลาะทาม
ไปหล่อถามมึงดู
เพราะว่าเราย่างบ่ได้
สิปากว่าบ่ถอดตาเห็น
ไปดูแล้วข้ามได้เลย
ก็แน่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้อันนี้
อืมถามหมูแล้วบ่หล่อถามเบิ่ง
บ่อยากให้มันถือพื้นตีน
ไปถามเขาเบิ่งว่ามันลงคือเขาว่าบ่เฮาย่านมันลง แต่เขาว่ามันลงลงแต่เขามาซื้อหมูใหญ่ซื่อๆนะเฮาย่านหมูน้อยนั่นราคายังคือเก่า เขาไป
หมายเหลือง
หมูใหญ่หมูชุดลูกแล้วมันลงน่ะ
ฮะ
หมูชุดลูกแล้วมันลงน่ะ
ยายเขียวเห็นไผซื้อมาแต่ตัวพันเก่าเนาะเขาไปซื้อใหม่ทางไหนมันเบิดแล้วบ่ยามมันลงน่ะ
ไปนั่นเลย
ตะมอยเนาะ
เออ
บ่ตีเจ้าสิไปซื้อเลยเพราะว่ายังสองพันสองคือเก่าเพราะว่า
สิบปากว่าบ่ซอตาเห็นไปเบิ่งเลยตาตี
สิบตาเห็นบ่ซ้ำมือจับอีกนะ
จับบ่จับกับสิบปากว่าบ่ซอตาเห็นจะไปฮอดกับเออเท่าไหร่สิถามก็โดนคือเก่า
หาดอกแม่พันธุ์มันนะ
มันมาหลักดูดยาของมันคนเล็กแต่เล็กอันนั้นผมมันเห็นเฉย
ไปจะได้ตาแหลกๆอยู่
เอาไปน้ำหมิวสองสามบ่
ให้เราบอกไปเบิด
บอก
ให้แล้วบอกถึงกับไพ่
เว้ยจะได้ตาแหลกๆอยู่
อีเป้นี่มาเขาอ่ะเอาไหมเบิ้งกันเราเบิ้ง
มาเลยไม่ถูกจ้า
อ๋อ
มันแต่เลยคือเขาเลยนะ
มันแน่ผู้คนมันย่านนะลี่รับหลอกรับหลอกเกี่ยวกับพากันตีมาบ่จากจูนี่
ฟันเลยได้เนี่ย
มันแต่
มันลายที่มันเห็นบ่ได้
เดี๋ยวจะเช็ดปั๊บให้นี่เบิ่ง
เอาหน้า
ฮะน้ำ
เกลือและขาวมันเหมือนนะเกลือใช่มันจ่อยแท้
จะเลือกเองนะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะเอ้ย
เอาเต็มหรือบ่เต็ม
น่ะ
เอาน้ำมัน
มันสิกินน้ำเสียวมันเด้
ไปไหม
ปานไหน
มันน่ะเสียวกูกินข้าวผู้เดียวมันยังบ่อิ่มจักเถื่อมันน่ะกินน้ำเสียวก่อนมันน่ะ
มาตัวนี้อีหรอ
ซ้ำนี่แหละพี่น้องเขาเมื่อกันเช็ดมึงเห็ดยังก่อนแหละ
เอ๊ะเบิ้ง
ล้างให้เด้อ
มันแห้งพ่อ
เฮ้
เลิกแล้ว